Audio Jungle. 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 Audio Jungle.
สวัสดีครับ ผมป๊อปจากร้าน OBD Shop นะครับ วันนี้ได้รับเกียรติจากลูกค้านะครับ ขับรถ Ford นะครับ Wildtrak ปี สองพันสิบเก้า นะครับ คันนี้นะครับ สวยมากนะครับ เข้ามาติดตั้ง Smart Gauge OBD รุ่น CAG OFA กับทางร้าน OBD Shop นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ลูกค้าติดตั้งไว้ตรงไหนนะครับ เป็น Wildtrak นะครับคันนี้ อ่า นี่รถลูกค้านะครับ ลูกค้าก็ติดตั้งไว้ตรงนี้เลย ไว้ตรงนี้นะครับ ก็พอร์ต OBD ของรถนะครับ ก็จะอยู่บริเวณด้านล่างนะครับ อ่า อยู่ตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่เลยนะครับ เสียบตรงนี้ได้เลยนะครับกับ Wildtrak นะครับ อยู่เหนือคันเร่งขึ้นมานะครับ แล้วก็จะมีพอร์ต OBD อีกหนึ่งหนึ่งอันนะครับ ที่อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้หนึ่งอันนะครับ นี่เลย ลูกค้าให้ติดรีโมทไว้ตรงนี้นะครับ เนื่องจากไม่อยาก อ่าจะเอาโชว์ไว้ด้านนอกนะครับ ให้ติดไว้ด้านในนะครับเราติดให้ลูกค้าตามความต้องการนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่า อ่าทำยังไงนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับก็คือเกจ CAG นะครับ OFA ที่ลูกค้าเลือกนะครับ สามารถดูค่าต่างๆของรถได้ครบนะครับ เกจจะ smooth นะครับ ตัวนี้นะครับ smooth มากนะครับเนี่ยครับ เดี๋ยวดูนะครับ นี่นะครับ สามารถเปลี่ยนหน้าจอได้นะครับ โดยการกดเป็นหน้าจอ touch screen อย่างนี้ได้เลยนะครับ แบบนี้เลย นี่นะครับ หน้าจอสวยงามนะครับ สามารถดูวัดรอบ boost เทอร์โบนะครับอุณหภูมิน้ำนะครับ แล้วก็ โวลต์นี่คือแบตเตอรี่ความเร็ววัดรอบเครื่องยนต์ boost นะครับดูได้หมดเลยนะครับ ก็ท่านใดสนใจนะครับ สั่งซื้อ OBD รุ่น CAG OFA นะครับ ติดต่อร้าน OBD Shop ได้นะครับ ขอบคุณคุณลูกค้าที่ให้ความไว้วางใจนะครับ เลือกใช้สินค้าและบริการของเรานะครับ วันนี้ผมป๊อป OBD Shop ขอจบรีวิวนะครับ OBD รุ่น CAG OFA กับ Ford Wildtrak ปี สองพันสิบเก้า ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ท่านใดสนใจทักมาได้นะครับ ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับจากร้าน OBD Shop นะครับ วันนี้ได้รับเกียรติจากลูกค้านะครับ ขับรถ Fortuner นะครับ แชมป์นะครับสมแชมป์นะครับ เป็นเครื่องดีเซลเทอร์โบนะครับ ดี โฟร์ ดี นะครับ เข้ามาติดตั้งเกจ OBD รุ่น CAG OFA นะครับ เป็นรุ่นตัวท็อปนะครับ ที่ออกมาใหม่ล่าสุดตอนนี้นะครับ ก็ติดตั้งง่ายนะครับนะครับ ลูกค้าเลือกตั้งไว้ตรงนี้นะครับ มีรีโมทให้หนึ่งชุดนะครับ ตรงนี้นะครับไว้ตั้งค่าต่างๆนะครับสะดวกต่อการใช้งานนะครับพอร์ต OBD ก็จะตรงรุ่นนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับของของ Toyota ก็แค่เสียบปลั๊กนะครับ เก็บสายนะครับ ขึ้นไปหาเกจใช้งานได้เลยนะครับ ไม่มีการตัดต่อสายไฟ ไม่มีการตัดต่อท่อน้ำตัดต่อท่อลมอะไรทั้งสิ้นนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับสำหรับ Toyota นะครับอ่านี่นะครับ ก็จะมีหน้าจอนะครับ เป็นทัชสกรีนนะครับ สามารถเปลี่ยนหน้าจอได้นะครับ ผมเปลี่ยนให้ดูนี่นะครับ เปลี่ยนหน้าจอได้ สามรูปแบบนะครับ ตั้งค่าต่างๆ เตือนได้เปลี่ยนสีได้สแกนโค้ดลบโค้ดได้นะครับ สามารถที่จะทำได้หมดนะครับ นะครับ ตั้งค่าเตือนได้นะครับ ว่าเราจะเตือนที่เท่าไหร่นะครับ เนี่ยนะครับ ตั้งเทอร์วัดรอบนะครับเทอร์โบแบต ความเร็ว speed นะครับ อุณหภูมิน้ำทำได้หมดนะครับ แล้วก็สามารถที่จะติดตั้ง shift light เพิ่มได้นะครับ อันนี้ลูกค้าตั้งไว้ที่ สามพันห้าร้อย รอบนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เนี่ยเกจจะ smooth มากนะครับ เนี่ยครับ สามพันห้าร้อย รอบเกจก็จะเตือนนะครับ จะเตือนให้เลยนะครับครับ เนี่ยดูอีกทีนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ จะเตือนเสียงชัดเจนนะครับ ดูได้เลย นี่เป็น boost เทอร์โบสำหรับ Fortuner ดูได้นะครับ หน่วยเป็น พี เอส ไอ นะครับ นะครับ วัดรอบเครื่องยนต์ อุณหภูมิหม้อน้ำแบตเตอรี่ครบนะครับ เปลี่ยนค่าเปลี่ยนสีต่างๆได้ครบนะครับ สินค้ารับประกัน หนึ่ง ปีนะครับ มาติดตั้งที่หน้าร้าน OBD Shop มีบริการติดตั้งให้ฟรีนะครับ OBD CAG OFA ตัวนี้ติดได้ทั้งรถ Fortuner นะครับ Vigo รถตู้และรถอื่นๆนะครับ รถเก๋งก็ติดได้นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด นะครับ มาที่หน้าร้าน OBD Shop มีบริการติดตั้งให้ฟรีนะครับ ขอบคุณลูกค้ามากนะครับ ที่ให้ความไว้วางใจ เข้ามาติดตั้ง Smart Gauge OBD CAG OFA กับร้าน OBD Shop ของเรา ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับจากร้าน OBD Shop นะครับ วันนี้ลูกค้านะครับ ขับรถ Honda Civic เอฟ เค นะครับ เข้ามาติดตั้ง Smart Gauge OBD ทู นะครับ รุ่น CAG OFA กับทางร้าน OBD Shop ของเรานะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ลูกค้าติดตั้งเพื่อจะดูค่าอุณหภูมิน้ำมันเกียร์นะครับ ดูค่าความร้อนหม้อน้ำนะครับ และดูค่าอื่นของรถนะครับ นี่เป็นรถลูกค้านะครับ ดูแลสวยมากนะครับ เป็น Civic เอฟ เค นะครับ ก็ ติดตั้งไว้ตรงนี้นะครับ ลูกค้าติดตั้งไว้ตรงช่องเก็บของตรงหน้าเกียร์นะครับ ก็จะมีชุดรีโมทให้หนึ่งชุดนะครับ ลูกค้าติดตั้งไว้ตรงนี้เลย นะครับ ส่วนพอร์ต OBD นะครับของตัว เอฟ เค นะครับ จะอยู่บริเวณด้านล่างนะครับ ก็คืออยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยครับ เราแค่เสียบปลั๊กนะครับ แล้วก็ เสียบปลั๊กเข้าไปตามรูปนะครับ แล้วก็เก็บสายนะครับ ไปหาตัวเกจแล้วก็รีโมท นะครับ ตามนี้เขาใช้งานได้ทันทีนะครับ สวยงามมากนะครับ รถลูกค้าสวย เป็น Civic เดี๋ยวมาดูครับว่า มันทำอะไรได้บ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับทำอะไรได้บ้าง นี่นะครับ ก็ลูกค้าไว้ตรงนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ในช่องนี้นะครับ ก็ ดูค่าต่างๆได้ครบนะครับ ดู ดูนะครับเนี่ย จะมีค่า ซี วี ที นะครับ คือน้ำมันอุณหภูมิน้ำมันเกียร์นะครับตัวนี้ นะครับ ซี วี ที อุณหภูมิน้ำมันเกียร์วัดรอบเครื่องยนต์อุณหภูมิหม้อน้ำแบตเตอรี่นะครับ วัดรอบเครื่องยนต์ความเร็วดูได้หมดนะครับนี่นะครับ เกจ smooth มากนะครับ เกจจะ smooth นะครับ สามารถเปลี่ยนหน้าจอได้นะครับ นี่นะครับ กดนี้ ครับเปลี่ยนหน้าจอได้สามรูปแบบนะครับ ตามนี้เลยนะครับ สามารถที่จะ ตั้งนะครับ ค่าต่างๆ เตือนได้นะครับ ที่หน้าจอนะครับ โดยการกดที่รีโมทนะครับ เนี่ยนะครับ ก็คือสามารถจะตั้งเตือน ค่าต่างๆได้นะครับ เตือนวัดรอบเครื่องยนต์นะครับ เตือน เทอร์โบนะครับ เตือนแรงดันแบตเตอรี่นะครับ เตือนความเร็วหรือเตือนอุณหภูมิหม้อน้ำนะครับ สามารถทำได้นะครับ ตัวเดียวจบนะครับ ตัวนี้เปลี่ยนสีนะครับ เลือกค่าต่างๆมาวางได้นะครับ Honda จะดู ค่าอุณหภูมิน้ำมันเกียร์ ซี วี ที ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ดู ค่าหม้อน้ำดูค่าอื่นๆนะครับ แล้วก็สามารถสแกนโค้ดลบโค้ดได้นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ สั่งซื้อไปติดตั้งใช้งานกับรถของท่านนะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด นะครับ ขับมาที่หน้าร้าน OBD Shop ของเรามีบริการติดตั้งให้ฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ เสียแค่ค่าสินค้าพอนะครับ ขอบคุณลูกค้านะครับที่ให้ความไว้วางใจนะครับ เลือกใช้ สินค้าและบริการของร้าน OBD Shop ของเรานะครับ ท่านใดสนใจนะครับ สั่งซื้อไปติดตั้งหรือมาติดตั้งที่หน้าร้าน OBD Shop ทักมาได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด นะครับสำหรับ Honda Civic เอฟ เค นะครับคันนี้นะครับ ขอบคุณลูกค้ามากๆนะครับ ที่เลือกใช้บริการของเรานะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ จากร้าน OBD Shop นะครับ วันนี้ได้เกียรติจากลูกค้านะครับ ขับรถ Toyota Vigo นะครับ ปี สองพันสิบสาม เป็นเครื่องดีเซลเทอร์โบนะครับ เข้ามาติดตั้ง OBD Smart Gauge CAG รุ่น OFA นะครับ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับของทางร้านเรานะครับ เพื่อใช้ดูค่าต่างๆของรถนะครับ เป็น Vigo นะครับอันนี้ลูกค้าจัดเต็มแต่งมาสวยมากนะครับ เลือกใช้ OFA นะครับ ปลั๊กของ Vigo นะครับ ก็จะอยู่บริเวณตรงนี้ เหนือแป้นนี่ตรงนี้เลยนะครับ ก็แค่เสียบปลั๊กนะครับเนี่ยครับปลั๊ก นะครับก็มีรีโมทอยู่นี้นะครับหนึ่งชุด ให้รีโมทไปด้วยพร้อมจอนะครับเสียบปลั๊ก เดินสายขึ้นด้านบนนะครับ ไปหาจอตรงนู้นเลยลูกค้าติดตั้งไว้ตรงนู้นนะครับเนื่องจากตรงนี้ลูกค้าติดเกจไว้เยอะแล้วนะครับตั้งไว้ตรงนู้นนะครับ ตรงบริเวณกลางนู้นนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ ว่าตัวนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับ OFA นะครับนี่สวยงามนะครับ หน้าจอเขาสวยงามสามารถเปลี่ยนหน้าจอได้นะครับโดยกดด้านบนนี้ เปลี่ยนหน้าจอได้สามหน้านะครับนะครับ อ่านะครับ สามารถทำได้นะครับ วัด boost นะครับ ดูค่าเทอร์โบ วัดรอบหม้อน้ำนะครับ ความเร็ว เทอร์โบนะครับ อุณหภูมิน้ำโวลต์แบตเตอรี่นะครับ ดูค่าได้ครบนะครับ ตัวนี้สวยๆเลย เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เกจจะ smooth มากนะครับ ตัวนี้จะเป็นบาร์วัดรอบกับ boost boost นะครับเดี๋ยวดูกัน ตั้งเตือนไว้ที่ สามพันห้าร้อย รอบนะครับ นะครับ เกจจะ smooth มากครับ มี bar light ด้านบนนะครับ มันจะมีเสียงเตือนนะครับ ประมาณนี้ สวยงามนะครับ สามารถเปลี่ยนจอเปลี่ยนสีนะครับ ตัวเลขเปลี่ยนค่าต่างๆ วางได้หมด นะครับ รูปแบบสวยงามนะครับ หน้าจอนี้ก็จะ สวยงามครับ สวยงามเลย ดูค่า boost ได้นะครับนี่นะครับ สังเกตดู พี เอส อาร์ วัด boost ได้ ตั้งเตือนได้นะครับ ประมาณนี้เลย นะครับ สวยงามนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้นะครับ ที่ ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด นะครับ สินค้ารับประกันหนึ่งปีเต็มนะครับ ขับรถมาหน้าร้าน OBD Shop บริการติดตั้งให้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายจ่ายแค่ค่าสินค้าพอนะครับ ไม่ต้องตัดท่อน้ำครับ ไม่ต้องตัดท่อลม แค่เสียบปลั๊ก ใช้งานได้ทันทีดูค่าได้ก็ครบแบบนี้เลยนะครับ ถ้าใครสนใจทักมาได้นะครับ หล่อๆเลยครับตัวนี้ เดี๋ยวลองดับเครื่องดูนะครับ หล่อๆเลย สนใจทักมานะครับ ร้าน OBD Shop ยินดีให้บริการ สวัสดีครับ สวัสดีครับ จากร้าน OBD Shop นะครับ วันนี้ลูกค้าขับรถ Toyota Yaris ปี สองพันสิบแปด นะครับ เข้ามาติดตั้งเกจ CAG OFA นะครับ เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ตัวนี้นะครับ เพื่อใช้ดูค่าต่างๆของรถนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ลูกค้าติดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมาสตาร์ทรถกัน หน้าจอก็จะขึ้นมาให้เลยนะครับ นี่นะครับ หน้าจอจะติดขึ้นมาให้เมื่อเราสตาร์ทรถนะครับเนี่ยนะครับบอกค่าต่างๆได้ครบนะครับ พอร์ตของ Toyota Yaris จะอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้เลยนะครับตรงนี้นะครับ เนี่ยเสียบปลั๊กนะครับแล้วเก็บสายขึ้นมาได้เลยไม่ต้องตัดต่อท่อนะครับ แล้วก็ลากขึ้นมาลูกค้าเลือกตำแหน่งวางตรงนี้นะครับ วางไปตรงนี้นะครับ นี่นะครับ หน้าจอสวยงามมากนะครับ CAG OFA ตัวนี้นะครับหน้าจอคมชัดมากนะครับ เนี่ยนะครับสามารถที่จะ เปลี่ยนค่าหน้าจอได้นะครับเนี่ยครับกดปุ่มนี้นะครับเป็นทัชสกรีนนะครับเนี่ย นะครับเปลี่ยนได้เลยนะครับ หน้าจอที่สองนะมีสามนะครับเนี่ย รูปแบบหน้าจอสวยงามมากนะครับ เกจจะ smooth มากนะครับนี่นะครับ smooth มากเลยนะครับ ติดตั้งไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับไปตามเท้าเลยนะครับ เนี่ยนะครับเปลี่ยนหน้าจอได้นะครับเปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไรได้หมดนะครับ ลูกเล่น เยอะมากนะครับเป็นจอทัชสกรีนนะครับปุ่มเนี่ยครับนะครับเปลี่ยนหน้าจอได้นะครับเป็นทัชสกรีนอยากเอาเท่าไหร่นะครับ ดูค่าต่างๆได้ครบนะครับของรถนะครับทั้งหม้อน้ำนะครับ วัดรอบเครื่องยนต์ความเร็วนะครับแบตเตอรี่นะครับตั้งตรงตั้งเตือนได้สแกนโค้ดลบโค้ดได้นะครับเนี่ยนะครับ ท่านใดสนใจนะครับสั่งซื้อไปติดตั้งใช้งานกับรถของท่านนะครับสอบถามรายละเอียดมาได้ที่ร้าน OBD Shop นะครับหมายเลข ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด นะครับสินค้ามีพร้อมจัดส่งนะครับรับประกันหนึ่งปีเต็มนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับจากร้าน OBD Shop นะครับวันนี้ลูกค้านะครับขับรถ Ford Fiesta นะครับแต่ลูกค้าไปลงเครื่อง ใหม่นะครับเป็นเครื่อง Vios นะครับอยู่ใน Ford Fiesta คันนี้นะครับก็เลยมาหา OBD นะครับเพื่อติดตั้งนะครับ ดูค่าอุณหภูมิต่างๆของรถนะครับ ลูกค้านะครับเลือกใช้เป็น เกจนะครับวัด CAG นะครับ รุ่น OFA นะครับ ตัวนี้เลยนะครับ นี่นะครับตัวนี้เลย สวยงามนะครับ ติดตั้งนะครับมีรีโมทให้หนึ่งชุดนะครับติดตั้งใน Ford Fiesta นะครับแต่เป็นเครื่อง Vios นะครับนะครับ มาดูค่าต่างๆได้ครบนะครับ เปลี่ยนหน้าจอได้นะครับกดตรงนี้เลยหน้าจอเป็นทัชสกรีนนะครับ ครับนะครับ ตามแรงเท้าเลยนะครับ สามารถติดตั้งได้กับรถหลายรุ่นนะครับนะครับ สามารถเปลี่ยนหน้าจอได้หลายแบบนะครับ นะครับ สวยงามครับท่านใดสนใจนะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด นะครับ สินค้ามีพร้อมติดตั้งและจัดส่งนะครับดูรีวิวเพิ่มเติมได้ที่เพจ OBD Shop นะครับวันนี้ลูกค้ารีบกลับนะครับเลยอัดคลิปสั้นๆนะครับ ท่านใดสนใจทักมาได้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผมป๊อปจากร้าน OBD Shop นะครับ วันนี้ได้รับเกียรติจากลูกค้านะครับ ขับรถนิสสันอเมร่านะครับ ป้ายแดงนะครับ ปี สองพันยี่สิบ นะครับ เข้ามาติดตั้งสมาร์ทเกจ OBD รุ่น CAG OFA นะครับ One for All กับทางร้าน OBD Shop ของเรานะครับ เป็นตัวนี้เลยนะครับ เป็นตัวท็อปของที่ร้านนะครับ พอร์ต OBD ของนิสสันอเมร่านะครับ ก็จะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ ตรงนี้เหนือแป้นคันเร่งขึ้นมานะครับ จะอยู่บริเวณตรงนี้นี่นะครับ ก็เสียบปลั๊กนะครับ แล้วก็เก็บสายไปหาเกจด้านบนได้เลยนะครับ ไม่ต้องตัดต่อสายไฟใดๆทั้งสิ้นนะครับ มาดูกันนะครับว่า เจ้าตัวนี้ CAG ตัวนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็ อ่านะครับ ก็สามารถเปลี่ยนหน้าจอนะครับ ต่างๆได้นะครับ โดยการ กดนะครับ ปุ่มด้านบนนี้นะครับ จะเป็นทัชสกรีนนะครับ กดได้เลยนี่นะครับ เปลี่ยนหน้าจอได้สามหน้าจอนะครับ เปลี่ยนค่าต่างๆได้นะครับ ตั้งพีคเตือนได้นะครับ ดู ค่าต่างๆได้ครบนะครับ วัดรอบอัตราโหลดของเครื่องยนต์นะครับ อุณหภูมิน้ำแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ความเร็วนะครับ ลูกค้าติด shift light สีฟ้าเพิ่มนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ ตั้งเตือนไว้ที่ สามพันห้าร้อย รอบนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีไฟ shift light เตือน ประมาณนี้เลยนะครับ ก็สามารถที่จะแจ้งเตือนเราก่อนรถเกิดปัญหานะครับได้นะครับ สามารถสแกนโค้ดลบโค้ดออโต้ได้นะครับ สวยงามนะครับ ตัวนี้ CAG รับประกันหนึ่งปีเต็มนะครับ ขับรถมาที่หน้าร้าน OBD Shop ของเรานะครับ มีบริการติดตั้งให้ฟรีนะครับ ติดได้ทั้งรถ เครื่องยนต์เบนซินและดีเซลนะครับ สวยๆหล่อๆเลยนะครับ ตัวนี้ท่านใดสนใจทักมาได้นะครับ ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด นะครับ หล่อๆเลยในนิสสันอเมร่าป้ายแดงคันนี้ครับ ขอบคุณคุณลูกค้านะครับ ที่ให้ความไว้วางใจนะครับ ขับรถมาใช้บริการหน้าร้าน OBD Shop ของเรา ท่านใดสนใจทักมาได้ สวัสดีครับ